รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกม The Sims สาม Cinderella กันต่อเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องลิซซี่ค่ะ เซบบี้ก็เลยพาลิซซี่เนี่ยมาเลี้ยงอาหารนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหาร พี่เซบบี้กินอิ่มแล้วเหรอ อืม อิ่มแล้วว่าแต่ลิซซี่ไปไหนน่ะ เดี๋ยวเราจะเป่าเค้กให้กับลิซซี่นะคะ หนูอยู่ทางนี้ค่ะ หนูออกมาจากทางหลังร้านค่ะ อ้าว ใช่แล้ว เธอต้องมาเป่าเค้กหน้าร้านนะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลุ้นหน้าตาของลิซซี่กันนะคะว่าโตไปแล้วเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนเนาะ ถึงโรสเนี่ยจะไม่ชอบหน้าลิซซี่เนี่ย แต่ว่าวันสำคัญแบบนี้นะคะ เราก็ต้องแบบมาเลี้ยงฉลองกัน โอ้ย อลิซาเบธได้โตเป็นวัยรุ่น อารมณ์อาจจะแปรปรวนง่ายเพราะฮอร์โมนจะพุ่งพล่าน ว้าว ผมสีเหลืองเลยอะโตแล้ว ลิซซี่นะคะ มีนิสัยขี้แพ้สันโดษและชอบกลางแจ้ง อืม อีกนิสัยหนึ่งชอบกินผักเหรอ ชอบถ่ายภาพ ชอบเล่นกีฬา ดีว่า ติ๊งตอง อืม ให้ลิซซี่เนี่ย เก่งศิลปะดีไหมคะ อืม โอเคก็น่าจะดีนะ แอบแต่งหน้าให้กับลิซซี่หรืออลิซาเบธแล้วนะคะ เป็นยังไงน่ารักไหมเอ่ย ดูสิ เรียบร้อยค่ะ เรามาดูกันที่ชุดลำลองนะคะ ทรงผมก็จะมัดสองข้างประมาณนี้นะคะ หันมาดูหน้าหน่อยสิ โอ้โห ขนตางดงามมากๆเลยค่ะ ชุดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่กับรองเท้าส้นสูงสีขาวค่ะ เพราะว่าชุดวัยรุ่นที่โหลดมานะคะ มีไม่เยอะนะ ก็เลยเลือกเป็นชุดนี้ละกันค่ะ ชุดทางการค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นชุดนอนค่ะ เลือกไว้เป็นทรงผมนี้นะคะ ชุดก็ประมาณนี้เลยค่ะ แหม แอบดูเซ็กซี่นะเนี่ย ชุดออกกำลังกายนะคะ ก็เลือกไว้เป็นทรงผมนี้ค่ะ ส่วนชุดเนี่ยก็เตรียมตัวไปล่าโปเกมอนกันเลย ต่อมาก็ชุดว่ายน้ำนะคะ ทรงผมก็เป็นทรงเดียวกับชุดลำลองเลยค่ะ ส่วนชุดเนี่ยเป็นวันพีซสีขาวนะคะ สุดท้ายก็เป็นชุดหน้าหนาวค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูหน้าลิซซี่ชัดๆกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรเนี่ย โอ้โห จุดประทัดเล่นเหรอ หนูจะจุดดอกไม้ไฟค่ะ หุย มันอันตรายไหมน่ะลิซซี่ วิ่งสิคะพี่เซปี้รออะไรอยู่ อุดหูด้วยนะคะ เฮ้ย พี่ว่าพี่ทำการบ้านดีกว่า เดี๋ยวสิ หนูกลัวนะ พี่วิ่งก่อนเร็ว อันตรายนะเนี่ย อ้าว แค่นี้นะ <laughs> งั้นจุดอีกค่ะ จุดอีก หนูชอบจังเลยค่ะ
Uh?
ก็ไม่ได้น่ากลัวหรืออันตรายอย่างที่คิดนะเนี่ย ตอนนี้โรสเลสนะคะ กลับไปที่คอนโดแล้ว เพราะว่าจะจัดงานเลี้ยง อ่า สำหรับวัยทีนนะคะ โอ้โห อันนี้จรวดเหรอเนี่ย
Taj.
น่ากลัวไหมเนี่ย พุ่งเลย พุ่งเลย ไหนดูซิ ว้าว โอ้โห สวยอะ แค่ดอกเดียวเองเหรอเนี่ย จุดอีกได้ไหม แหมลิซซี่กวนจังเลยนะ พี่จะทำการบ้านเนี่ย เล่นกันก่อนสิคะ วันเกิดหนูทั้งทีอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เซบบี้นะคะ โตด้วย เนื่องจากว่าลิซซี่นะคะ โตมารุ่นเดียวกับเซบบี้แล้ว ว้าว สุดยอดจังเลยฮะ โอ้ ฉันเลยชอบจริงๆเลย ชอบเลยคะ งั้นหนูจุดอีกนะ อย่าร้องไห้นะ อย่าร้องไห้ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกหนาวนะคะ <laughs> รู้สึกเย็น รู้สึกหนาวมาก จุดอีกค่ะ วิ่งค่ะ วิ่ง วิ่งค่ะ ว้าว ท้องฟ้าสวยมากเลย เหมือนแบบในกาแล็กซี่เลย เร็ว วู้ อ้าว
Larzilak.
<laughs> เซบบี้จะโดนเคอร์ฟิว เอ้ย เราจะต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ สี่ทุ่มแล้ว รีบกลับดีกว่า ไปไปกลับบ้านกัน มากันที่งานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงปาร์ตี้วัยรุ่น
Azo Tanet.
ของโรสเลสนะคะ ตอนนี้เธอกำลังขอชิเอลเต้นรำ
Jarka.
ชิเอลเต้นรำกับฉันได้ไหม
Juanita.
ได้สิ ถ้าหากเธอต้องการน่ะ แล้วดูสิคะ กิ๊กเก่าของเซบบี้มาด้วยอ่ะ อิชเพชรคุกอะไรเนี่ย ว้าว ดูสิ ดูสิ นาง นางจะมาอ่อยเซบบี้ใช่ไหม ดูตาสิลุกเป็นวาวเลย แหม ลิซซี่ก็กำลังทำไส้กรอกอยู่นะคะ แต่ดูสิ ไม่มีใครทำความสะอาดบ้านเลยอ่ะ โอ้โห กำลังทาเนยอยู่ค่ะ เซบบี้อยู่ไหนเนี่ย อ้าว เซบบี้ เซบบี้จะไปคุยทำไมโอ้โห
Oh, Jelko Van.
ไปเต้นด้วยเฉยเลย นี่มาขอเต้นด้วยใช่ไหมเนี่ย อุ๊ยตาย
Best of
ชิเอลเหยียบเท้าฉันอีกแล้วนะ ชิเอลเต้นรำไม่ค่อยเก่งนะคะ <laughs> ทำไมเซบบี้มาเต้นกับ เต้นกับผู้หญิงคนนี้อ่ะ ไม่ยอมอ่ะ ต้องให้ลิซซี่เต้นกับเซบบี้สิ เพราะว่าเซบบี้เนี่ยมีความรู้สึกกับลิซซี่เนี่ยมากกว่าพี่น้อง แต่ลิซซี่เนี่ยก็คงอยากจะแบบทำอาหารนะคะ ก็อยากทำอาหารให้กับแขกที่มาที่บ้าน แต่ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ แถมยังง่วงนอนมากด้วยอ่ะ โอ้โห ฮอทดอก ทำโดยเซบบี้ แถมยังบูดอีกต่างหาก ใจเย็นๆหนูใจเย็นๆ จะ จะย่างตัวเองเหรอ ฮะ โห แมลงวันหึงเลยอะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะมากิน อ่า ไส้กรอกด้วย แล้วอันนี้คือแบบ อืม ไม่มีถังขยะใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เออ เอาไปขายเลย อย่างน้อยก็ทิ้งได้ โอเค ก็ไปดูกันที่โรสต่อนะคะ แบบว่ามีคอมเมนต์หนึ่งประมาณว่าอยากให้ชิเอลกับโรสเลสเนี่ยจูบดูดดื่มแบบ โอ้โห <laughs> คิดแล้วแบบฟินแทนเลยอะ แต่ทั้งคู่ยังความสัมพันธ์นะคะ ถือว่าถ้าเต็มร้อยเนี่ยก็น่าจะเป็นเก้าสิบนะ เพราะว่ายังไม่เต็มเลย แต่เดี๋ยวนะคะก็จะขอเป็นแฟนได้เนาะ ลองดูซิ โรแมนติกนะคะ มีไหมอะจูบแบบดูดดื่ม <laughs> มีแค่แบบร้อนแรงนะคะ อ๋อ ขอโทษนะโรส
Estivazoy.
อืม ไม่เป็นไรหรอกชิเอล มันก็แค่ครั้งที่สิบแล้ว ปูนูนเลิกเต้นแล้ว รู้สึกว่าเซบบี้จะง่วงนอน อ้าว จะขำ จะขำเซบบี้ทำไมเนี่ย เฮ้ย
Mm.
นี่น้องสาวฉันจูบกับผู้ชายต่อหน้าฉันเลยเหรอเนี่ย เต้นด้วยกันอีก โอ๊ย ทำไมยายผู้หญิงคนนี้ชอบขอเซบบี้เต้นจังเลยอะ ลิซซี่กำลังจะมาขอ ฮะ ขอชิเอลเต้นด้วยกันเหรอ ลิซซี่เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง พี่ชิเอลคะ พี่ชิเอลเต้นรำกับหนูหน่อยสิ อุ๊ย มีการเปลี่ยนชุดด้วย มาทำอย่างนี้ต่อหน้าโรสเลสก็สรุปว่าชิเอลจะยอมเต้นด้วยไหมเนี่ย มารอดูกันนะคะว่าชิเอลจะเต้นหรือเปล่า ทำไมชิเอลมอง
Ooh. Mm.
มองลิซซี่อย่างนั้นน่ะ
Ooh.
เต้นด้วยไหม ตอนนี้นะคะประมาณตีสองแล้ว
Arna Ninkaya Janza.
ซึ่งทุกคน เนี่ยก็ง่วงแล้ว
Laderna Viv.
พี่ชิเอลคะเต้นรำกับหนูหน่อยนะคะ
Benuefta Malivna.
อืม ได้สิถ้าเธอขออย่างเงี้ย
Pisania. What?
เฮ้ย เต้นจริงเหรอ คือความจริงเนี่ยหนูอยากจะแค่ เอ่อ ฝึกให้พี่ชิเอลเต้นรำเก่งนะคะ จะได้เต้นกับพี่โรสเลสได้ นี่เธอ ทำไมเธอทำอย่างนี้อะลิซซี่ ฮะ แล้วดูสิมีการแบบมองหน้าด้วย เธอไม่ควรไปเต้นอย่างนี้นะ อันนี้คือเราไม่ได้สั่งให้ซิมทำอ่ะ ซิมเขาอยากทำเอง คือจริงๆเนี่ยอยากให้เต้นกับเซบี้มากกว่านะคะ เซบี้แบบร้องไห้แล้วก็ใส่แว่น อืม ชิเอลน่าจะกลับบ้านแล้วมั้ง โอ้โห เต้นแล้วกลับเลย อะ ผู้หญิงคนนี้ก็กลับด้วย โอ้โห ชุดเธอป้ามากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมากอดนะคะ กอดน้องสาว ต้องให้เซบี้โตด้วยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราจะต้องแบบแก้ไขความสัมพันธ์นะ
Gosh.
Oh.
คะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งสองก็จีบกันไม่ได้ เพราะว่าความสัมพันธ์ของลิซซี่นะคะ เดี๋ยวไปคลิกที่ลิซซี่ก่อนเนาะ อืม ก็คือว่าลิซซี่เนี่ยเป็นลูกนะคะของซินเดอเรลล่ากับเจ้าชาย เดี๋ยวจะไว้ปรับผิวซินเดอเรลล่าตอนกลับมานะคะ เพราะว่านางเพิ่งเป็นแวมไพร์ไปแล้วก็ไปปรับให้มันเข้ม เดี๋ยวจะปรับให้ประมาณโรสเลสแล้วกัน คือเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย แต่ในเกมนะคะ เขาตั้งให้เป็นพ่อเป็นแม่จริงๆเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกบุญธรรม แต่เดี๋ยวเราสามารถลบออกได้นะคะ ก็ ทำยังไงล่ะ วิธีการลบนะคะ ก็คือลงมอด เอ็น อาร์ เอ เอ เอส นะคะ ก็เคยแบบสอนทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแก้ไขเนาะ อืม Family ลบ อ่า ผู้ปกครองออกนะคะ ก็ทั้งสองเลย แล้วเด็กจะไม่มีผู้ปกครองใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีผู้ปกครองจริงด้วยอะ แต่เราก็สามารถที่จะให้ทั้งคู่เนี่ย
Zip zip.
นี่ไงเริ่มมีโรแมนติกแล้วนะคะ คือว่า ความสัมพันธ์เนี่ยเพิ่มได้ แต่ในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย ลูกบุญธรรม
Flarjo.
<laughs>
กับแบบ
Ibna Darpki Vusmekas
ลูกจริงๆเนี่ยจะรักกันได้หรอ
Kalima Dils.
Ashamo.
ก็เห็นว่าจิ้น
Yes.
Zark two.
คู่นี้กันนะคะ ก็เลยต้องทำแบบนี้
Lajomin.
อืม มีแบบกุมมือได้แล้วด้วยอะ
Aha.
โห
<laughs>
ชื่นชมรูปร่าง ลิซซี่
Dami Hartawa.
อืมโตมาเนี่ยน่ารักไม่เบาเลยนะ
<laughs>
Mamudikava.
ขอบคุณค่ะพี่เซบบี้
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่า เฮ้ย
Oh.
ไม่ใช่ ก็คือว่า
<laughs>
ดูสิ จะหกโมงเช้าแล้วอะหุยหิมะตกแล้ว
Mm.
หิมะตกแล้ว หิมะแรกนะคะ หิมะแรก เขาว่าเนี่ยเราจะเจอรักแท้ ตอนหิมะตกครั้งแรกนะคะ ว้าว สวยจังเลยอะ อ้าว นั่นร้านอาหารที่เราไปกินกันมานี่นะ โอ้ โรสทำไรอะ ดื่มเลือด กว่าจะตื่นนอน โอ้โห สิบเอ็ดโมง คิดดูสิ เพิ่งจะได้หลับกันตอน อ่า ตีห้านะคะ โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้า อะไรเนี่ย อ้วกเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ เอามากินในห้องนอนนะคะ ทำไมโรสต้องเดินไปกินในห้องนอนอีกแล้วอ่ะ อืม เหมือนกับว่าแบบไม่อยากนั่งกินข้าวร่วมกันกับลิซซี่เลยนะคะ ส่วนเซบบี้เนี่ยกินไม่หมด อ้าว คุณภาพแย่เหรอ โอ้ยปวดท้องจังเลยเนี่ย นี่มันของเน่าเสียนี่นะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไง แล้วเพิ่งจะมากินตอนเช้า ซี่ลิซซี่อยากกินชนะเดี๋ยวท้องเสีย โอ้โห กลิ่นนี่แบบ อือหือ กลิ่นโชยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องทำอาหารใหม่หรือเปล่าเนี่ย ก็ทำความสะอาด อืม ก็ล้างจานทั้งหมดในห้องนะคะ เดี๋ยวซินเดอเรลล่ากับเจ้าชายเนี่ยน่าจะกลับมาไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ เราจะต้องทำความสะอาดบ้านด้วย ไม่งั้นเนี่ยจะโดนด่าแล้วก็กักบริเวณนะคะ คือแบบโดนทำโทษอ่ะ อืม ล้างจาน ตรงนี้มีใครเช็ดแล้วเนี่ย โรสล่ะ ก็ล้างจานเหมือนกันนะคะ อยากจะร้องเพลงอีกจังเลย อันนี้คือแกล้งสำเร็จไปแกล้งใครเนี่ย เบื่อหน่ายจากอาหารที่เน่าเสีย โห เซบบี้ มานั่งเล่นคอมเลยเนี่ย อาบน้ำก่อนดีกว่านะคะ เอาล้างเสร็จแล้วเหรอ มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย อาหารจานด่วนแล้วกันกินเป็นโยเกิร์ตนะคะ ก็เนี่ยตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปงานเทศกาลหรือไปเที่ยวกัน หรือไปเที่ยวที่ไหนดีนะ หนูขอกินโยเกิร์ตก่อนนะคะ ชอบหมีจังเลยหูฟังหมี แล้วทำไมถึงกลัวล่ะเนี่ย ก็อ่ะไขปริศนาแล้วกัน ไม่ต้องอาบน้ำละ ใส่ชุดนั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวให้แบบโรสแล้วกันนะคะ ทำความสะอาด หรือว่าไปขอช่วยดีคะ เอ้า เปลี่ยนกลับเป็นชุดนอนซะงั้นอ่ะ โห เข้ามาในบ้านก็เปลี่ยนชุดนอนก็ยังไม่อาบน้ำนี่เนาะ ขอให้ช่วยทำความสะอาดนะคะ ลงมาเลย โอ้โห ดูสิ อยู่ในบ้านยังใส่ชุดนอนอยู่อีก เอามีการร้องไห้ด้วยนะคะ แหมพอโรสเลสทักก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอะ่ะ เอาทำไมอ่ะ อ๋อ ยังล้างจานไม่หมด เดี๋ยวสิ ฉันจะสั่งให้เธอ ฉันจะขอให้เธอล้างจานให้เองไม่ต้องไปทำ เดินไปเดินไป พี่โรสมีอะไรหรือเปล่าคะ ลิซซี่ เธอน่ะ อยู่ที่บ้านน่ะ ก็ควรทำความสะอาดบ้างนะ เข้าใจ ไหม
Sersha mob.
เข้าใจแล้ว ค่ะหนูกำลังจะไปล้างจานเดี๋ยวนี้ละค่ะ
Nice to know. Mm-hmm.
ก็น่าจะทำทุกอย่างเลยนะ ทำความสะอาดบางสิ่งเหรอ ทำไมบางสิ่งต้องทำทุกสิ่ง อันดับแรกนะคะ จัดเตียง เดี๋ยวสิ เฮ้ย มีสายเข้า มีสายเข้า รับสาย ชิเอลโทรมาค่ะ พูดคุยกับชิเอล ก็ชิเอลต้องการคุยกับโรสนะคะ สวัสดีชิเอล เป็นยังไงบ้าง อ๋อ เธอให้ทายว่าเมื่อคืน เธอเหยียบเท้าฉันกี่ครั้งน่ะหรอ ทำไม เธอบอกว่าเธอจะจูบฉันคืน สี่ครั้งเหรอ จริงอ่ะ
Bluesta,
ฉันยังไม่ทายเลยนะว่ากี่ครั้งน่ะ <laughs> เราจะไปเที่ยวกันดีไหมชิเอ
Moose, Swicky, Badlagdio, Swikta.
ล
Sarg, maybe.
ไปเที่ยวงานเทศกาลก็ได้นะ
Zalab, um, Wazo,
ฤดูหนาวเนี่ยทำให้เราเนี่ยนึกถึงสโนไวท์นะคะ
Wazo Mingaza.
เพราะว่าซินเดอเรลล่าเนี่ยมีสโนไวท์ตอนฤดูหนาวแล้วก็สโนไวท์เนี่ยคลอดออกมาก็ผิวสีขาวดุจดังหิมะนะคะ
Rocky. Uh, Lagotin Jaza, Simin Glossom.
แล้วก็มีริมฝีปากสีแดงดังดอกกุหลาบ
Ah. Huh?
อืม ก็มีหลายๆคนนะคะ รอภาคสโนไวท์มาประมาณสองเดือนแล้วแหละที่เคยพูดไว้นะคะ
Chigdazi? Gaudy. Flum Bigabadoo.
คิดว่าปิดเทอมนี้เนี่ยก็เล่นภาคสโนไวท์แน่นอนนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็หาโหลดเมือง หาโหลดบ้าน ก็พยายามเตรียมพร้อมนะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมสักทีอะแต่ปิดเทอมนี้เนี่ยทุกคนได้ดูแน่นอน confirm เลย วาง วางสายแล้ว ไม่คุยแล้วเหรอ แก้มป่องๆนะคะ ตาโตๆ อ้าว ร้องไห้อีกแล้ว คือก็อยากจะให้เซบบี้เนี่ย โตนะคะ
Ba, Nitty Ba.
จะได้แบบสมจริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าซิมเราเนี่ยเป็น
Chag, Bitnozi.
Chiv.
วัย teen ใช่ไหมคะ
Aggie
Ah,
แล้วก็
Karenzi?
Zamakatu.
อีกคนเนี่ยกลายเป็นแบบวัยหนุ่มสาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะจีบกันไม่ได้
Uh, Yarnagant.
จะต้องให้แบบสถานะเนี่ยเท่าเทียมกัน เอ้ย ไม่ใช่สถานะสิ จะต้องให้แบบ
E.
อายุเนี่ยเท่า
Vermito.
Huh.
เทียมกันประมาณนี้ก่อน
Ah, ah.
ร้องเพลงอะไรเหรอโรส นี่ ลิซซี่มาแอบดูด้วยนะคะ อืม น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
Da,
โอ้โห
Uzalet.
ร้องเพี้ยนบ้างปะเนี่ย <laughs> โอ้โห ถึงขั้นต้องแบบดูเนื้อโอ้โห
Chesla,
ดูดูดูชิเอล
Tibina.
ชิเอลแบบอยากจะแบบเต้นรำด้วยอะไรทำนองนี้
Res Og Zenba.
<laughs> อะไรเนี่ย อาบน้ำเสร็จก็แบบ อื้อหือ ทำอ่างอาบน้ำพังเลย ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยว พี่แซบบี้จะไปไหนเลยคะ อยากรู้ก็ตามมาสิ แหม จะไปข้างนอกตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้มันห้าทุ่มแล้วนะ ไม่อันตรายหรอกนะ โอ้ย ดูสิ ตื่นเต้นออกนอกหน้านอกตาหรือเปล่าเนี่ย ลิซซี่ฮะ เขาจะไป อ่า ดูดวงดาวด้วยกันนะคะ จะไปดูดาวที่ไหนล่ะคะพี่เซบบี้ โห ดูตาสิคะ แบบมองท้องฟ้า ก็มาดูที่แถวๆคอนโดอ่ะ ตอนนี้พื้นเป็นหิมะแล้วนะคะ รองเท้าจมหิมะเลยอ่ะ บรรยากาศเมืองก็แบบน่าดูดาวเนาะ นั่น มีแอบดูดาวด้วยกันนะคะ เอาเอาชิเอล ชิเอล ชิเอลเหมือนว่าจะหันมาดูนิดนึง ท้องฟ้าเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย หิมะไม่ตกเลยอ่ะ จะดูจนถึงพรุ่งนี้เลยไหม อยากที่จะให้ของขวัญเอลล่านะคะ
Dargenjila.
แล้วก็อยากจะเล่นสเก็ตบนหนองน้ำกับเซบบี้
Lemiskavo.
Yarp.
ด้วยอ่ะ ชอบดาวลูกไก่ไหม มีดาวแม่ไก่
Corpunula.
Huh?
ไหมอะคะ หืม มันจะมีเหรอเนี่ย
Burgala.
อืม
Garev.
ยังมีดาวลูกหมีเลย ฮะ ดาวลูกหมีที่ไหนน่ะ ก็ที่หูหนูยังไงล่ะคะ หืม เห็ดหูหนูเหรอ ไม่ใช่ละ พี่เซบบี้เล่นอะไรเนี่ย นั่นไงหิมะตกแล้วอ่ะ
Oh, <laughs>
เราปั้นตุ๊กตาได้ไหมอ่ะ
Kanashinda.
หิมะยังหนาไม่พอ งี้จะไปเล่นสเก็ตหนองน้ำเนี่ยก็น่าจะเล่นไม่ได้เพราะว่า เอ่อ น้ำยังคงเป็นน้ำอยู่ยังไม่กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ
Glarb. Niza Middle
Mm-hmm.
Kenzu Bazinutu.
หนูหนาวแล้วอะค่ะ
Hmm.
Mezel Lestamini.
จมูกแดงเลยอะ เข้าไปในบ้านดีไหมเนี่ย
Barzo, Bawikavar, Morika.
ในคอนโดเหรอ ก็กลางคืนนะคะ
Blurg.
ดูซิเราแอบเที่ยวกลางคืนได้ไหม แบบอยากลองไปสถานที่อื่นอะไรงี้ ดูซิเราจะลองแบบแอบหนีเที่ยวกลางคืนได้ไหม วัยรุ่นเนี่ยก็เที่ยวแบบพวกอย่างนี้ไม่ได้อะ <laughs> อ๋อยังไม่เปิดเหรอ อ๋อปิดแล้ว โอ้โห นี่มันตีสองแล้วนะ อุ้ยเดินทางไปได้ด้วยอะ ที่นี่จะปิดตอนไหนอะ อุ้ยตาย จะตีสามแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว อีกสองชั่วโมงเนี่ย ผู้ปกครองนะคะ จะกลับมาบ้านให้เราเนี่ยรีบทำความสะอาดบ้าน แล้วเราจะแบบรู้ไหมเนี่ยว่าตรงไหนที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ย เช็คก่อน เช็คก่อน เดี๋ยวโดนด่าเละแน่เลย ซินเดอเรลล่าแบบกักบริเวณไม่ให้ออกจากบ้าน น่าจะไม่มีนะคะ เราน่าจะเก็บจานอะไรกันหมดแล้วอ่ะ เพราะเราก็แบบขอให้ เอ่อ น้องลิซซี่ทำให้แล้วนี่เนอะ เอาฟังอะไร
Glove, Natu Nazi.
เนี่ย พี่เซบบี้เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วอ่ะ
Ni. Rocks. Sipti Shof.
พี่ว่าบ้านเราเนี่ยสกปรกตรงไหนบ้างหรอ
Upinavupi Dashna. Buloof.
หนูไม่อยากโดนแม่ว่า
Gatsolni
ก็ไม่น่าจะมีอะไรสกปรกนะ
Zoo.
มันคือช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ที่สุดเทศกาลฤดูหนาวมาถึงแล้วมาแล้วมาแล้วซินเดอเรลล่ามาแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้ารีบไปเรียนไม่ต้องอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแม่ว่าไปเรียนสายแปดโมงแล้วเนี่ยวิ่งแล้ว <laughs> วิ่งอย่าวิ่งติดกัน หนูหิวข้าวจังเลยอ่ะไว้ไปกินข้าวที่โรงเรียนนะ ค่ะพี่เซบบี้ เอานี่นางเข้าไปตอนไหนเนี่ย ลงลิฟต์เร็วลงลิฟต์เร็วเดี๋ยวแม่มา แน่จริงก็ปาให้โดนสิลิซซี่
Yoba Zuba.
พี่แซบบี้นั่นแหละ แน่จริงก็ปาให้โดนสิคะ โอ้ยหนาวจังเลยอ่ะ โอ้โห นี่คือท่ายืนใช่ไหมเนี่ย ปามาสิ ไหนอ่ะ นั่นไง โอ้ย หนูหลบได้ <laughs> เฮ้ย เก่งจังเลยนะ แต่ตาหน้าเธอจะหลบไม่ได้หรอก จริงเหรอ ปาคืนไปเลยลิซซี่ นั่นไง นั่นไง โหไปโหมา จะปาคืนไหมเนี่ย จริงๆก็เล่นเป็นทีมได้นะคะ น่าจะเล่นได้หลายคนอยู่นะ นี่เล่นกันแบบสองคนน่ะ เฮ้ย หนาวจังเลยอ่ะ อืม ข้างหลังเนี่ยก็มีเอ่อสโนว์บอร์ดให้เราเล่นนะคะ ลองไปเล่นดูไหม โอ้ หลบได้อีกแล้ว งั้นหนูไปเล่นสโนว์บอร์ดดีกว่าค่ะ โห พี่ก็แค่อ่อนให้เธอเท่านั้นแหละลิซซี่
Kabazawi. Oh, Selkie.
อ้าว เล่นคนเดียวเลย <laughs> โอเค เซบบี้มายืนดูลิซซี่เล่นนะคะ มาที่นี่ อืม สร้างตุ๊กตาหิมะสร้างบ้านน้ำแข็งดีกว่า มาสร้างใกล้ๆลิซซี่เลย เตรียมพร้อมนะคะ three two one เริ่มเลย ว้าว น่าจะเล่นแบบหลายๆคนได้นะ แต่ว่าเล่นได้ทีละคนนะคะ นั่นจะสร้างสร้างบ้านน้ำแข็งใกล้เสร็จแล้วน่ะ พี่อยากให้เธออบอุ่น ว้าว อลิซาเบธจะไม่มีวันลืมการเล่นสโนว์บอร์ดครั้งแรกของเธอเลย <laughs> ทำไมกลายเป็นภาพอย่างนี้เนี่ยฮะ พี่แซบบี้ เดี๋ยวหนูจะไปช่วยพี่สร้างนะคะ แต่ว่ายังเล่นไม่เสร็จเลยอะ ไม่เป็นไร พี่จะทำให้เธออุ่นเอง โอ้ ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วเนี่ย อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ เข้าไปพักผ่อนได้ไหมอะ อ่ะ เซบบี้พักผ่อน เอ้ย หนูตกเลยอะ เจ็บไหมล่ะนั่นน่ะ เข้าไปพักผ่อนสองคนได้ไหมเอ่ย มีใครอยู่ข้างในไหมคะ เอ้ย <laughs> เข้าไปพักผ่อนกันข้างในสองคนเลยเหรอเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะเอ่อเล่าความลับกันนะคะ
Yidagin.
อืม เขาแอบคุยกันข้างในได้ด้วยอ่ะ
Valbagizaza. Haldu ka.
แน่ คิดอะไรกันหรือเปล่า
Horbaza
คุยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ
Palafami Taj.
หรือจะชื่นชมความ ฉลาดนะคะ พี่เซบบี้คะ นินทาใครนะเนี่ย
Tizagnia.
หนูชอบ จังเลยค่ะ
Chinty Skank.
ข้างในเนี่ยอบอุ่นดีจังเลยนะคะ อาหารโปรดของฉันคือข้าวแกงกะหรี่
Turglov. Weeby.
เสียงสูงด้วยไหมเนี่ย
Turnishe. Balactigaja.
ก็งั้นเดี๋ยวออกมาข้างนอกนะ ให้แบบลองให้เซบบี้สารภาพรักดูไหม สารภาพรักนะคะ เอาจะไปซื้ออาหารกับเอลซ่า อืม ลิซซี่ พี่มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอกเหรอคะพี่เซบบี้
Mawanandi Dulu. <laughs>
คือว่าพี่ว่าพี่รู้สึกกับเธอมากกว่าน้องสาวอ่ะ
Bam. Squazzy.
เฮ้ย ยังไงเหรอคะ คืออ๋อเหมือนว่าลิซซี่เนี่ย
Mmm.
ก็รักเซบบี้แบบพี่ชายนะคะ
Turglov.
ลิซซี่ยังไม่ได้แบบรู้สึกกับเซบบี้เนี่ยมากกว่าพี่ชาย
Mm. Mm-hmm.
แต่ในความจริงแล้วเนี่ย ข้างในใจลึกๆเนี่ย ลิซซี่อาจจะแบบคิดอะไรกับเซบบี้อืมแล้วนะคะ
Oh.
แต่ว่าเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยมาเป็นแบบเหมือนเป็นน้องสาวบุญธรรม เป็นลูกบุญธรรมเนี่ย เธอก็ไม่มีสิทธิ์คิดอย่างอื่นใช่ไหมล่ะ
Oh.
เฮ้ย แต่ว่ากลายเป็นว่า <laughs> กิ๊กกันเฉยเลย
Mm.
<laughs> โอเค ก็หิวด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวสร้างตุ๊กตาหิมะด้วยกันดีกว่า
Baduna. Bye.
กับเซบี้นะคะ อืม มีแบบบิดตัวเขินไปมา โอเค นี่ไง
Sargla.
นี่คือรักครั้งแรกจริงๆเลยเนี่ย
Insavi Uza.
หรือว่าแบบ
Milevani. Ajo Tenef.
นั่นไง ลิซซี่ก็เริ่มรู้สึกใช่ไหม
Barzo, Wadikash.
พี่เซบี้ไปปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหมคะ
Rufta.
ก็ดีนะ โอเค เราไปปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกัน นั่นอีกคนเป็นอะไรอะ ปั้นที่ไหนดีละเนี่ย แถวๆนี้เลยแล้วกันเนาะ ใกล้ดี
Igaboo! Ooh, ha ha.
ปั้นเป็นรูปอะไรดีนะ
Ah, hee
โอเคค่ะ ก็ช่วยกันปั้นตุ๊กตานะคะ
yeah. Woo, ha ha.
อยากถ่ายรูปติดบัตรอวยพรกับเซบี้ด้วย
Chica. Ah,
โอเค เดี๋ยวเราปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วเราก็ไปถ่ายรูปคู่กันดีไหม อันนั้นน่ะช่วยกันปั้น ถ่ายรูปข้างหลังเนาะ ก็ถ่ายรูปติดบัตรอวยพรกับเซบี้นะคะ เอ้า ปั้นยังไม่เสร็จเลย <laughs> ปั้นต่อไหมเนี่ย เอาไปถ่ายรูปเฉย แหม น่ารักจังเลย การ์ดอวยพรเซบี้กับลิซซี่นะคะ การ์ดอวยพรจากครอบครัว ไม่สิ จากแบบ อืม พี่น้อง พี่น้องที่แบบคิดอะไรมากไปกว่าพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ตอนนี้นะคะเล่นซินเดอเรลล่าเนี่ยครบทั้งสี่ part แล้วอาจจะแบบเล่นใหม่อีกทีก็น่าจะเป็นเดือนหน้า ถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งเรื่องเข้ามานะคะ ก็แต่งเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวพี่รินนะคะ จะไว้ทำในตอนต่อๆไป ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่รินด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe เนี่ยอย่าลืมกดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จุ๊บๆมาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์